เดี๋ยวให้น้องพิงค์ปิดคลิปให้นะครับ เชิญชมคอนเสิร์ตก็แล้วกัน
ค่ะ
มาพบกับน้องพิงค์เนาะ
ค่ะมาพบกับน้องพิงค์ที่ร้านสีแซ่บได้เลยนะคะ
ทุกคืนไหมครับ
ค่ะมาได้ทุกคืนเลยค่ะ
วันนี้วงซูซูนะครับที่วังน้อย ติดกับมอเตอร์เวย์นะครับโซนนี้น่าจะเป็นนวนครนะครับแต่ว่าในเขตพื้นที่มันขึ้นว่าอำเภอวังน้อยนะครับเป็นร้านเบียร์เล็กๆนะครับ เป็นงานแรกใน ฤดูกาล ปลายปี 2025 นะครับชื่อร้านว่าร้านสี่แซบนะครับ สี่แซบสี่คือเลข4นะครับอย่าแปลเป็นอย่างอื่น บรรยากาศเวทีก็จะเป็นแบบ ร้านเขาเป็น folk song อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีลำโพงก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมหน่อยร้านแบบบ้านๆนะครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ นี่เป็นชุด PA ของทางร้านนะครับ เราพามาเฉพาะ mix กับมอนิเตอร์ แล้วก็ตู้ amp นะครับ มาใช้กลองชุดของทางร้านน้องๆในทางร้านนะครับ
จะเป็น
สบายดี สวัสดีครับ สาวๆที่ร้านสี่แซบนะครับ มาเที่ยว
คืนนี้เหรอคะ มาพบกันที่ร้านสี่แซ่บนะคะ วงซูซูค่ะ มาสนุกร่วมกันนะคะ
ชื่ออะไรนะ
หนูชื่อพิงค์ค่ะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
รอนะคะ
โอเคครับ มาให้น้องพิงค์ดูแลนะครับ ที่ร้านสี่แซบ หน้าบาร์สวยมากเลยนะจัดได้สะอาดสะอ้านนะครับ ก็จะมี ขวดไวน์แล้วก็ขวดเครื่องดื่ม สวยๆ เขาทำอยู่หลายสาขานะครับ ในโซนนี้โซนนวนครแล้วก็ โซนทางวังน้อยนะครับ เราเพิ่งเคยมาเล่นนะครับ แต่วงนางหงามาเล่นทุกสาขาแล้ว สีขาวไอ้สีขาว มองนี่เขาเอินถนนยังไง เขาเอินถนนยังเนี่ย
พยอม
ฮะ
พยอม
ถนนพยอม ตรงนี้ขึ้นวังน้อยใช่ไหม
พีรพัฒน์ ใช่พีรพัฒน์คลองพีรพัฒน์
คลองอะไรนะ
พีรพัฒน์
คลองพีรพัฒน์
คลองหนึ่งคลองสองคลองสาม
อ๋อคลองหนึ่งคลองสองคลองสาม
แต่ฝั่งพยอมนี่อยู่ฝั่งพยอม
ฝั่งนั้นมันไปทะลุอันไหนอะไร
พหลโยธิน
อ๋อพหลโยธิน
ฝั่งนี้น้องแพ
อ๋อครับ
วังน้อย
ครับ
<laughs> เรือสาม
อ้าวแล้วสาขาที่กำลังทำล่ะครับ
<laughs> นี่อยู่ที่
ชื่ออะไร
เบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดเบิร์ด ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ทางร้านจัดให้เรานะครับ เป็นน้ำเปล่าแล้วก็น้ำดำนะครับ
ก็ถูก อ๋อ
ไฟ แจ็บยิงใส่ส่งผ่านความตายหน้าไม้งำ อนุพุทธ
Hello, check one two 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 check check one two two check check โอ้โห check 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 one two two hello พี่บุญพูด two two เฮ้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  พี่โอ๊คบอกให้เอามอนิเตอร์มาให้พี่เอ๋ พี่เอ๋จะฟังอะไรอ่ะ โอ้โห Check one two เอาใบนี้กลับไปคืนสู่สามัญ
พิงยิ้มหน่อย ครับสำหรับคลิป sound check ที่ร้าน4แซ่บของวงซูซูวันนี้ก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้า เดี๋ยวให้น้องพิงค์ปิดคลิปให้นะครับ เชิญชมคอนเสิร์ตก็แล้วกัน
ค่ะ
มาพบกับน้องพิงค์เนาะ
ค่ะมาพบกับน้องพิงค์ที่ร้านสี่แซ่บได้เลยนะคะ
ทุกคืนไหมครับ
ค่ะมาได้ทุกคืนเลยค่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ